มีไมตรี Channel มาแล้วค่ะ วันนี้จะนำเสนอ vlog 1วันนะคะ เพราะว่าวันนี้มีพบคุณหมอตามนัดค่ะ ออกจากบ้านที่ระยองตอนสายๆค่ะ ค่อยๆเดินทางกันไป เอิงเอยต้วมเตี้ยมกันไปนะคะ วันนี้มีไมตรีหน้าตาเบลอๆนิดนึง เพราะว่าตื่นเช้าค่ะ แป๊บเดียวก็มาถึงกรุงเทพมหานครแล้วนะคะ ฝ่าดงรถติดจนมาถึงใกล้โรงพยาบาลแล้วจ้า และแล้วก็ถึงแล้วนะคะ เลื่อนนัดมาหลายครั้ง วันนี้สบโอกาสมาพบตามนัดแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้รอคุณลุงผู้ปกครองพารถไปจอดก่อนค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าณจุดนี้มีสิ่งที่พิเศษมากๆเกิดขึ้นด้วยค่ะ ตามธรรมเนียมของเราต้องแวะห้องเจาะเลือดก่อนนะคะ แต่ปรากฏว่า นัดวันนี้คุณหมอไม่ได้สั่งเจาะเลือดจ้ะ น้ำหนักวัดความดันเสร็จก็ไปหาอะไรทานก่อนนะคะ คุณลุงผู้ปกครองทานไปหมดแล้วจ้ะ ส่วนของมีไมตรีนั้น ยังเหลืออยู่เท่านี้ คุณลุงผู้ปกครองก็เลยรับอาสากำจัดให้นะคะ เห็นเสียบหูฟังอยู่คุยงานไปด้วยจ้ะ แล้วก็แวะห้องน้ำก่อนนะคะ เตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปนั่งรอที่หน้าห้องตรวจค่ะ ห้องน้ำสำหรับคนพิเศษนั้นสะอาดสะอ้านน่าใช้มากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณผู้ดูแลด้วยนะคะ ที่น่าจะต้องทำงานกันหนักมากๆในแต่ละวันเลยค่ะ ก็ไปนั่งรอที่หน้าห้องตรวจนะคะ ด้วยความที่เรามาโรงพยาบาลไม่ควรบันทึกภาพใดๆอยู่แล้ว ก็เลยวาร์ปมาตอนที่ตรวจเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คุยกับคุณหมอนานมากๆเลยค่ะ สมกับที่ไม่ได้เจอกันมาหลายเดือน ก็ต้องขอบคุณแอปพลิเคชันของโรงพยาบาลที่มีการแจ้งเตือนอย่างทันท่วงทีมากเลยชำระเงินรับยาเสร็จแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันเลยจ้า มาพบคุณหมอของมีไมตรีถือเป็นการฮีลใจไปด้วยนะคะ ว่าคุณหมอของมีไมตรีท่านใจดีมากๆเลยค่ะ นี้จอดรถชั้นใต้ดินแบบลึกสุดๆไปเลย vlog นี้ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ แค่จะพามาโรงพยาบาลเป็นเพื่อนกันเท่านั้นเอง คนที่ดุกว่าคุณหมอก็คือคุณลุงผู้ปกครองนี่แหละค่ะ เห็นปากขยับขยับนั่นกำลังอบรมมีไมตรีเรื่องการดูแลตัวเองอยู่ค่ะ แล้วก็ว้าบมาถึงที่นี่นะคะ ที่ศรีราชาค่ะ ไปชมห้องน้ำของโฮมโปรกันดีกว่า เอี่ยมอ่องไฉไลเป็นที่สุด ขอบคุณผู้ดูแลอีกเช่นกันนะคะ ห้องน้ำของคนพิเศษเนี่ยเลิศไปเลย ตามสูตรค่ะ คุณลุงผู้ปกครองขอเดินเล่นนิดนึง และก็ได้เวลาอาหารกัน วันนี้เราจะกินฮอตพอตกันนะคะ ถือเป็นมื้ออันโอชะของมีไมตรีเลยค่ะ น่าทานใช่ไหม เพราะว่าไม่ได้ทานอะไรมาตั้งแต่เช้าเลยอะค่ะ เพราะว่าทานไม่ค่อยลง มื้อนี้ก็เลยเปรมไปเลยจ้า อย่างที่เห็นนะคะจากบัตรนัดว่าเราจะมาเจอคุณหมออีกครั้งหนึ่งเดือนกรกฎาคมเลยอะค่ะ ดีที่ครั้งนี้น้ำหนักลดไป 3 กิโล ก็เลยไม่ค่อยถูกดุมากเท่าไหร่ค่ะ แต่รับปากว่าต่อจากนี้จะดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ มาถึงบ้านฉางบ้านของเราก็มืดค่ำพอดีค่ะ การไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งก็มักจะต้องใช้เวลาและพละกำลังมากอยู่สักหน่อยค่ะ นั่นไงมีคนมาต้อนรับด้วย ทั้งน้องหมาน้องแมวเลย ขอบคุณทุกท่านที่ไปส่งมีไมตรีหาหมอวันนี้นะคะ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มีไมตรีทั้งสองช่องทางด้วยนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ